มีการวิพากษ์วิจารณ์มากว่า ทหารมาอุ้มรัฐบาลนี้ในช่วงที่มีเหตุการณ์ต่างๆหรือไง ผมก็บอกว่าความจริงในทุกสังคมในทุกประเทศ ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องดูแล ความสงบเรียบร้อยดูแลเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับทุกอย่างก็ว่าไปตามหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
แต่เมื่อเหตุการณ์จบลงดูคลี่คลายในขณะนี้ ปรากฏว่าทหารเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง
ครับ
ประชาชนก็เสียชีวิตจำนวนหนึ่ง
ใช่ครับ
ท่านเคยคิดไว้ก่อนไหมครับว่าจะเกิดอย่างนี้แล้วรู้สึกอย่างไร
ไม่คิดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องน่าเสียใจที่สุด ในช่วงที่ผมเข้ามาทำหน้าที่ ว่าจะต้องเกิดสถานการณ์อย่างนั้น นะครับแล้วก็จริงๆแล้วใครที่อยู่กับผมในช่วง ตั้งแต่ ปีที่แล้วมาจนถึงเรื่องของการชุมนุมในปีนี้จะทราบนะครับว่า คนทำงานทุกคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราวิตกกังวลมากเรื่องความสูญเสีย แล้วก็สถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ลุกลามบานปลายไป เราก็พยายามทุกวิถีทางในการหาแนวทางมาตรการ แผนปฏิบัติที่จะลดความสูญเสียให้มากที่สุดนะครับรวมจนถึงความพยายามในการหาทางออก อย่างเช่นการเสนอวันเลือกตั้งอะไรต่างๆ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียใจว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ความสูญเสียไม่เกิดขึ้น
หมายความว่าได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว
ยืนยันแหละครับว่าเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด
คือผมฟังนักวิชาการบางคน บอกว่าผิดหวังกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่เป็นนายกรัฐมนตรีและมีคนเสียชีวิตถึง90คน จะตอบเข้าไงครับ
ผมก็ต้องบอกย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นเรื่องที่ ผมเสียใจ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเลย นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า หลายคนที่นึกย้อนกลับไปที่เหตุการณ์ก็จะจำได้ ว่าได้พยายามทำทุกวิถีทางนะครับผมก็ย้ำหลายครั้งว่า เคยเห็นนายกรัฐมนตรีตัดสินใจไปนั่งเจรจา กับผู้นำแกนนำที่มาชุมนุมขับไล่ ก็ไม่เคยมีมาก่อนผมก็พยายามทำ
ฝ่ายผมเนี่ยเริ่มจากจุดที่บอกว่าไม่อยากจะแก้ แต่เอาละเพื่อประนีประนอมฟังความเห็นทุกฝ่ายมาแก้โดยเอาประชาชนเป็นหลังพิงให้พวกเราทุกคนคือประชามติ ตกลงกันแล้ว ปรากฏว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนบอกว่าไม่เอา
ผมอดทนอดกลั้นแล้วก็ต้อง เรียกว่าทานกับกระแสอีกทางหนึ่งในขณะนั้นซึ่งบอกว่าปล่อยให้ประชาชนจำนวนมากมาทำผิดกฎหมาย อยู่เป็นเวลายาวนานสร้างความเดือดร้อน ได้อย่างไรทำไมถึงไม่ใช้ความเด็ดขาดเข้าจัดการนะครับก็พยายามที่จะชี้แจงอธิบายตลอดเวลา ไปจนถึงผมก็คงเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ พอมีเสียงเรียกร้องทางการเมืองอย่างนี้แทนที่จะบอกว่าเอ้าทุกอย่างอยู่ที่สภาทั้งหมดผมก็บอกว่าเอาละ ถ้าอยากจะกลับไปเลือกตั้งกันเนี่ย กำหนดวันเรียกว่า ตัดวาระของตัวเองลงกว่าปีนะครับก็เป็นครั้งแรกก็เป็นการยืนยันถึงความพยายามถึงที่สุดที่จะทำนะครับแม้กระทั่ง ที่เราก็มีการติดตามตลอดบอกว่ากำลังของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่าได้เข้าไปในลักษณะของการไปสลายการชุมนุม นะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่จะ ปิดล้อมนะครับมากกว่าที่จะเคลื่อนเข้าไปนะครับจนกระทั่งในที่สุดก็มีการประกาศเลิก แล้ว ที่เป็นการยืนยันได้อีกอย่างก็คือว่า ช่วงที่เกิดไฟไหม้ นะฮะแล้วก็ต้องตัดสินใจกันหลายครั้งว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะเอากำลังเข้าไปเพื่อดับเพลิง แล้วเรากังวลว่าถ้าเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดความสูญเสียชีวิต
ครับ
เราก็ยังบอกเลยว่าถ้าต้องเลือกว่าจะรักษาอะไรเราต้องรักษาชีวิตก่อนรักษาเรื่องทรัพย์สิน
อืมครับ ถ้าคุณอภิสิทธิ์ยังเป็นผู้นำฝ่ายค้านอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น จะมีอะไรแนะนำหรือเตือนรัฐบาลอภิสิทธิ์บ้างไหมครับ
คงตอบยากนะครับคือถ้าผมตอบเดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้างตัวเอง ก็ถ้าผมเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาเนี่ย ในวันที่รัฐบาลเขาเจรจากับผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
ผมจะต้องพยายามให้มันบรรลุข้อตกลง
อืม มีอะไรที่ท่านนายกไม่อยากทำ แต่ มันจำเป็นต้องทำแล้วก็ทำไปแล้ว
ก็เวลาที่ต้อง ใช้กฎหมายพิเศษ นะฮะจะเป็นกฎหมายความมั่นคงพรกฉุกเฉิน
ภาวะฉุกเฉิน
แล้วก็ต้องเกิดการเผชิญหน้ากันนะครับและก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วย อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ เราพยายามรักษากฎหมายของบ้านเมือง เราก็พยายามอย่างถึงที่สุดว่าไม่ใช้กฎหมายพิเศษได้ไหมอย่าต้องมีการใช้กำลังได้ไหมนะครับแต่ว่า มันเลี่ยงไม่ได้ นะครับก็ต้องทำ ก็ว่าไปทำไมมีนะครับที่อาจารย์ถามผมตอนต้นเนี่ย เรื่องปัญหาการสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์เมษาพฤษภา ไอ้ช่วงแรกนี่ผมถูกต่อว่าทางเดียวเลยนะครับ ไม่เด็ดขาด ไม่จัดการ นะครับสูญเสียหลายคนพูดนะฮะต้องขอพูดเลยนะสูญเสียแม้แต่มากกว่านี้ ก็ชอบทำที่จะทำนะแต่เอาเข้าจริงๆเห็นไหมครับขนาด ระมัดระวังอย่างถึงที่สุด อย่างที่ผมยืนยันไปเนี่ยแล้วก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นทุกคนก็เสียใจ แล้วพอเหตุการณ์ผ่านไปตอนนี้ ไม่มีใครพูดแบบที่เคยพูดกับผมวันนั้นแล้ว
ความรู้สึกมันลืมไปแล้วนี่ครับ
มันผ่านไปแล้ว ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลา